สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 84 นะคะต้อนรับวันสงกรานต์นะพี่นะ สำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ช่องทางการติดต่อนะพี่นะ ทางเรานะคะมีเก็บปลายทางนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ ไลน์ ID นะคะ bbiw999 นะคะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะพี่นะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อันนี้เป็นองค์แรกนะพี่นะ เป็นพระปุหนังอยุธยานะพี่ เป็นพระปุหนังอยุธยาเป็นเนื้อชินนะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ดูเนื้อหาสาระกันให้ชัดๆเลยนะคะ ดูสภาพนะพี่นะ ดูสภาพพระนะคะ พระขอเน้นย้ำนะคะ พี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ พี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่จริงๆยังไงนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ไลน์ ID นะคะ bbiw999 นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆ FC นะคะ ที่สละเวลานะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะพี่ อันนี้เป็นพระปิดตานะพี่นะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะพี่นะ ลงทองมานะพี่นะ ลงทองมานะคะ เลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะพี่นะ เป็นพระผงใบลานแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ เป็นเหมือนตะแกรงนะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ อันนี้ปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สนใจยังไงเนาะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ดูแล้วชอบจริงๆเนาะพี่เนาะ ของคนพร้อมรับนะคะ เพราะว่าพี่ไม่พร้อมรับ มันจะเสียสิทธิ์ของคนที่เขาอยากได้จริงๆเนาะพี่ ต้องเห็นอกเห็นใจกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราซื่อตรงต่อกัน เพราะว่าเรามีเก็บปลายทางเนาะพี่เนาะ จ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่แบบไม่สะดวกนะคะ ไม่สะดวกโอนนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ แต่ขอคนพร้อมรับจริงๆนะพี่ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนวัดไร่นะพี่นะ ปี2472นะคะเป็นเหรียญสภาพใช้งานนะพี่ เป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะ เหรียญสภาพแบบนี้เลยนะพี่นะ ตรงตามรูปนะคะตรงปกไม่จกตานะคะพี่ตรงตาม ทุกตรงนะคะ2472นะคะพี่เป็นพศลึกๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะ เช่าหาบูชากันได้เลยนะคะพี่ ด้านหลังนะคะ พระตรงปกไม่จกตานะคะขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะเพื่อความชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็น เหรียญหล่อโบราณเก่าแล้วกันนะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะไม่ทราบที่นะพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่สภาพแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะเป็นหล่อโบราณเก่าๆนะคะไม่ทราบที่นะพี่นะหากุเอาเองเนาะพี่เนาะหากุเอาเองเนาะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ดูแล้วถูกอกถูกใจยังไงนะคะพี่ โทรหรือทักเข้ามาได้เลยนะคะเราส่งของให้จริงทุกวันนะพี่นะตัดรอบกันบ่าย 2นะคะ แต่ขอเน้นย้ำอย่างเดียวขอคนพร้อมรับนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พระออกเขียวๆนะพี่นะเป็นเหมือน คาบกุคาบไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะพี่นะ เป็นหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะพี่ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะเพื่อความชัดเจนนะคะ ดูแล้วชอบจริงๆเนาะพี่เนาะ สำหรับองค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะพี่นะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะจุ่มรักมาแบบฉ่ำๆแบบมันๆแบบนี้เลย ปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะองค์นี้นะคะหากูเอาเองเนาะพี่เนาะ หากูเอาเองเนาะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระปิดตาเหมือนกันพี่เป็นพระปิดตาเป็น อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะคะออกขาวๆนะพี่นะ ปิดตาหลังแบบเนื้อตะกั่วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะออกขาวๆกุไข่กุ คราบคงคราบขาวเห็นแบบชัดเจนกันเลยนะคะ ราคาแบ่งปันนะพี่นะราคาแบ่งปันนะคะ สำหรับพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะพี่เนาะ สำหรับองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะพี่เป็นสภาพใช้นะคะห่วงเชื่อมชัดเจนแบบนี้เลย ห่วงเชื่อมชัดเจนแบบนี้เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะปี2482นะครับ ปี2482นะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมสภาพใช้งานนะคะพี่ เป็น สภาพใช้งานออกจะสึกๆช้ำๆแบบนี้นะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะ ตรงปกไม่จกตานะคะ สภาพช้ำๆแบบนี้นะพี่ผ่านการใช้งานมานะพี่นะสึกๆนิดนึงนะคะพระไอเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ องค์ต่อไปกันเลยค่ะอันนี้เป็นตัดชิดนะคะ เป็นพระตัดชิดหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่องค์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สภาพเก่าๆผิวออกเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่ ผิวเขียวๆแบบนี้เลยสภาพเก่าๆกันเลยนะคะ ผิวจัดๆออกเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พาตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ขอเน้นย้ำหน่อยนะคะพี่สำหรับพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามา ปิดเก็บเงินปลายทางเนาะ ซื้อตรงต่อกันด้วยนะคะพี่ขอเน้นย้ำหน่อยนะคะขอคนพร้อมรับจริงๆเนาะพี่เนาะเพราะว่ามี พี่ F ไปแล้วพี่ไม่รับอย่างเงี้ยมันมีคนที่เขาอยากได้จริงๆเนาะพี่มันเสียเวลานะคะ มันเสียเวลาเนาะพี่เนาะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะพี่เป็น เหรียญห่วงเชื่อมนะคะสภาพสวยคมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์คมชัดลึกแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะ เช่าหาบูชากันได้เลยนะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ องค์ต่อไปกันเลยเป็นอันนี้เป็นพระนางพญานะพี่เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กสภาพใช้นะคะพี่สภาพใช้งานนะคะแต่ความสวยนี่ สุดๆเลยนะพี่เนื้อ พี่ดูนะคะ มวลสารนี่เห็นแบบเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะพี่ มวลสารเห็นแบบชัดเจนมากนะคะ สภาพใช้นะพี่นะสภาพใช้มันๆแบบนี้นะคะเนื้อจะจัดแบบนี้เลย องค์ต่อไปกันเลยนะพี่ไม่ได้ไม่เสียเวลาเนาะ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะคะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะพี่ปี2469นะคะ ปี2469นะคะสภาพคมชัดสวยสมบูรณ์นะคะพี่สภาพแบบนี้นะคะ สภาพสวยคมชัดสมบูรณ์นะพี่นะ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำนะคะ เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมปี18นะคะเนื้อทองแดงลมดำแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพสวยคมชัดลึกนะคะ ดูกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะพี่ สีออกรุ้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เส้นสายลายยันนี่คมชัดลึกกันเลยนะคะพี่ใบหน้าใบตานะคะดูกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมปี18นะพี่นะ ด้านหลังนะคะ เหรียญสภาพสวยๆคมชัดลึกนะคะดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะเช่าหาบูชากันได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามาชมเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่พี่สละเวลาเข้ามาชมนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเสมานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆโบราณนะพี่นะ เหรียญสภาพใช้แล้วพี่น้องออกจะสึกๆนิดนึงแต่สภาพสวยคมชัดอยู่นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะพี่ เลี่ยมเก่าๆโบราณนะคะด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนะคะ เส้นสายลายยันยังคมชัดลึกอยู่นะพี่นะสภาพเหรียญยังคมชัดลึกนะคะ เหรียญสวยสมบูรณ์เลยแบบนี้นะคะ องค์ต่อไปกันเลยนะพี่อันนี้เป็นหล่อโบราณนะคะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นพิมพ์อาปาเช่นะคะเป็นพิมพ์อาปาเช่ สภาพผิวจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ หลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะคะองค์นี้นะคะสภาพผิวจัดๆเก่าๆนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่ปีพ.ศ. 2459นะคะ เป็นเหรียญสภาพ สวยนะคะเหรียญนี้นะคะพี่ดูนะคะหน้าใบหน้าใบตานะคะหากุเอาเองเนาะพี่เนาะหากุเอาเองนะคะ ปี2459นะพี่นะ ปี2459นะคะเป็นเหรียญ ไม่ทราบที่นะพี่นะหากุเอาเองเนาะวัดเขียนว่าวัดน้อยนะคะด้านหลัง ใครรู้ที่ก็ปิดให้หน่อยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะสภาพเก่าๆนะคะโบราณโบราณแบบนี้นะคะ องค์ต่อไปกันเลยเนาะอันนี้เป็น เหรียญนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่ สภาพแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพแบบนี้เลยเนาะ ใบหน้าใบตาคมชัดนะคะใบหน้าใบตาคมชัด เป็นเหรียญเก่าโบราณหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังนะคะสภาพกับดำๆแบบนี้เลยนะคะพี่พระตรงตามรูปแน่นอนเนาะ ตรงปกไม่จกตานะคะ องค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นเนื้ออาปาก้านะคะปี15นะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่เป็นเนื้ออาปาก้านะคะน่าจะปี15นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ออกวัดท้ายน้ำนะพี่นะด้านหลังนะคะชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสภาพ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเนื้ออาปาก้านะพี่นะ ใครสนใจถูกอกถูกใจยังไงนะคะ ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะพี่ขอคนพร้อมรับนะคะเราส่งของให้จริงนะพี่นะเราส่งของจริงทุกวันนะคะตัดรอบบ่าย 2เป็นต้นไปนะคะ แต่ขอคนพร้อมรับจริงๆก็พอนะคะสำหรับหนูนะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ องค์ต่อไปกันเลยนะคะอันนี้เป็นเหรียญนะพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะคะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะคะหลวงปู่สุข ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกนะพี่ ปี2466นะคะพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะสภาพใช้นะพี่นะ สภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้ออกจะสึกๆช้ำๆแบบนี้นะพี่นะ แต่ความสวยนี่สวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะพี่ เหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรปี2466นะคะสภาพช้ำๆแบบนี้นะคะ เป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต้องถ้าผิดยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยเนาะเพราะว่าเรามองไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะสำหรับ อันนี้นะคะเป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตา หลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ องค์ที่แล้วนี่ไม่เหมือนกับองค์ที่แล้วนะพี่องค์นี้ออกจะเก่าๆช้ำๆหน่อยเนาะไอปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะถักเชือกมาแบบนี้นะคะ ถักเชือกมาแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพ นะ ตรงตามรูปแน่นอนนะคะองค์ที่แล้วออกจะสวยกว่านี้หรือยังไงไม่รู้นะพี่แต่องค์นี้มันออกแต่ช้ำๆนะคะพี่ผ่านการใช้มานะคะ ดูแล้วถูกอกถูกใจยังไงเนาะพี่เนาะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ เพื่อความชัดเจนนะคะเพื่อการตัดสินใจของพี่ๆทั้งหลายนะคะ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงแล้วพี่นะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะสภาพเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะพี่นะช้ำๆแบบนี้นะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะเป็นอันนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จลงรักปิดทองมาทางด้านหน้านะคะแต่สภาพสวยๆนะคะเนื้อหาสาระนี่ เนื้อหาสาระ คมชัดแน่นอนนะคะ สมเด็จ วัดระฆังนะพี่นะลงรักปิดทองมานะคะพี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย เนื้อหาสาระนี่ ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วถูกอกถูกใจขอชมรูปเพิ่มเติมเพื่อความชัดเจนนะคะ เน้นย้ำนะคะพี่ดูแล้วชอบจริงๆเนาะ องค์ต่อไปกันเลยนะคะอันนี้เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะพี่เป็นพิมพ์เข่าโค้งแบบนี้นะคะพี่เป็นพิมพ์เข่าโค้งแบบนี้เลยนะคะ พระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะเข่าโค้งนะคะ เป็นเนื้อดินมันๆแบบนี้นะคะพี่เนื้อดินสวยๆมันๆนะคะ เห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยสภาพสวยๆนะคะ ผิวเนื้อดินนี่หนึบหนับเลยนะคะองค์นี้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะองค์นี้นะคะนางพญานะคะ องค์ต่อไปนะพี่เป็นปิดตานะคะอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ จุ่มรักลงทองมาสภาพแตกๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพแตกๆแบบนี้เลย พระปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะจุ่มรักปิดทองมานะคะพี่อันนี้ออกแตกๆแบบนี้เลยนะคะพี่พระ ตามกาลเวลาเนาะ สภาพแตกๆลานๆแบบนี้เลยนะพี่นะลงรักลงทองมานะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่เป็นอันนี้เป็นปิดตายันยุ่งนะคะปิดตายันยุ่งนะคะ ปิดตายันยุ่งวัดหนังเนื้อสำริดนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสำริดนะพี่นะปิดตายันยุ่งวัดหนังเนื้อสำริดเก่าๆนะคะ สภาพผิวจัดๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ต่อไปนะพี่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะสมเด็จองค์นี้นะคะออกเขียวๆนะพี่เนาะ สภาพเก่าๆเน่าๆออกเขียวๆแบบนี้นะคะพี่ สมเด็จ วัดระฆังนะคะออกเขียวๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เนื้อหาสาระออก เก่าๆนะพี่นะออกเก่าๆเนื้อเน่าๆแบบนี้นะคะพี่ ดูกันให้ชัดๆกันเลยนะคะ สภาพผิวจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะพระ สมเด็จวัดระฆังนะคะ อีกองค์หนึ่งนะพี่นะเป็นสมเด็จเหมือนกันอันนี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ สมเด็จเก่าๆนะคะอันนี้ ออกดำๆแบบนี้นะพี่นะเป็นเหมือนคราบกุคราบเก่านะคะ เห็นเนื้อหามวลสารชัดเจนนะคะพี่ เนื้อหาสาระนี่ สุดๆนะคะ เนื้อนี่ถึงยุคถึงสมัยแน่นอนนะพี่นะเนื้อแบบนี้นะคะ สมเด็จเก่านะคะ องค์ต่อไปนะพี่เป็นอันนี้เป็นเต่านะคะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินเนาะ เต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะพี่ เป็นเต่าหล่อโบราณนะคะ เต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ออกสีทองทองนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะเป็น อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่สภาพแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่สามชายชัดเจนแบบนี้นะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะดูกันให้ชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เกจิเมืองชาละวันนะคะตอนนี้กำลังดังนะคะวัดบางคลาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะสภาพหล่อโบราณแบบนี้นะคะใต้ก้นนะพี่นะใต้ก้นนะคะ ดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะเช่าหาบูชานะคะ สะสมไว้นะคะพี่ องค์ต่อไปกันเลยนะพี่นะเป็นพระกิ่งนะคะพี่อันนี้เป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่แน่ใจนะคะเป็นที่ไหนเนาะไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นที่ไหนเนาะ ใครรู้ที่นะคะพี่ปิดให้หน่อยนะคะพี่ สำหรับพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามาชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ต้อนรับวันสงกรานต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะคะใครรู้ที่นะคะพี่ปิดให้หน่อยเนาะ สำหรับพี่ๆใจดีนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่เป็นพระสังฆจายนะคะองค์นี้ เป็นพระสังฆจายนะคะวัดปากทะเลนะเป็นเนื้อผงนะพี่นะน่าจะเป็นเนื้อผงจุ่มรักนะคะ ทางด้านหน้าลงทองมาแบบนี้เลย อยู่ในเลี่ยมก็เลี่ยมพลาสติกนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมนะคะ เป็น พระสังฆจายน่าจะเป็นวัดปากทะเลนะพี่นะ เป็นเนื้อผงจุ่มรักนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะพี่นะด้านหลังนะคะ ผิวจัดๆแบบนี้เลยนะพี่ ดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะดูให้ชอบจริงๆเนาะ สำหรับ รูปถ่ายนะคะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะนี้ เป็นรูปถ่ายเก่าๆนะคะด้านหลังเป็นจีวรนะพี่ พี่ดูกระดาษนะคะ พี่ดูสภาพ กระดาษนะคะเห็นแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสภาพนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะพี่ ด้านหลังเป็นจีวรนะพี่นะจีวรไม่ไหม้แบบนี้เลยนะคะพี่จีวรไม่ไหม้แบบนี้เลย สภาพ ตามรูปกันเลยนะคะ สำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะดูแล้วถูกอกถูกใจยังไงนะคะเช่าหาบูชากันได้นะคะเป็นของฝากของสะสมกันยิ่งดีนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทองสุวัด วัดโพธิ์ทรายทองพี่เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ หล่อโบราณนะคะเป็นหล่อโบราณเก่านะคะหลวงพ่อทองสุขวัดโพธิ์ทรายทองนะพี่สภาพแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนะคะสภาพเนื้อจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทองสุขนะคะเนื้อจัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพ เก่าๆนะคะ นี่ด้านใต้ก้นนะพี่นะใต้ก้นนะคะ ใต้ก้นนะพี่นะ องค์ต่อไปกันเลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะใบหน้าใบตาคมชัดลึกสวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เก็บรักษาอย่างดีเลยนะพี่ ด้านหลังนะคะ เส้นสายลายยันคมชัดลึกแบบนี้นะพี่นะ สภาพเหรียญสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นเหรียญอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะปี248 24884นะพี่นะ ใบหน้าใบตาคมชัดนะพี่นะสภาพเก่าๆโบราณแบบนี้นะคะพี่ ด้านหลังนะคะพ.ศ. 2484นะพี่นะ2484นะคะสภาพเหรียญนะพี่นะ สภาพเหรียญแบบนี้เลยนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะพี่ เหรียญต่อไปเหรียญสุดท้ายและท้ายสุดนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะวัดบ้านทวนนะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้งานเนาะ อยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมี ให้พี่ๆได้ชมได้สะสมกันแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะพี่นะ EP ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ